มาเร็ว เร็วพวกนั้นเร็วเฮ้ยเร็วเร็ว
เอาแตกกระจายกันไปหมดแล้ว
เฮ้ยเพชรเฮ้ย เร็ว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  เร็ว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 ใครไม่มีคะแนนระวังนะ
โอ้ยสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดอยู่สบายมากเลยอะ
เฮ้ย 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 เฮ้ยโอเค stop โอเคใครโดนใครโดนบ้าง
อ่ะนะยืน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 
ใครโดนใครเตะโดนคนเมื่อกี้ พวกใครเตะโดนโอเคคนไม่โดนเขาโจ5 ที เดี๋ยวเร็ว
สูงสูงลูกสูงสูง
เขาอยากเป็นสัตว์ประหลาดบ้างจัง เออเนาะอยากเป็นสัตว์ประหลาด เออใช่
เขายิงอัดหน้านั่นน่ะ
คุณยากเป็นเออใช่
โอเค
เออกระดาษกันเหยียบตาย
อ้าว
เนี่ย
เออ
ไทเกอร์ไทเกอร์
โดนแน่เขาวเนี้ย
โอเคเดี๋ยวยัง ก็ต้องอย่าให้เขาเตะโดนนะ
ว้ายประเด็น
โอเคไหม
โอ้เขาผมอยากเป็นเดียว
ไปเกออยู่ในวงเกออยู่ในวง เกอหนีแล้ว เฮ้ยเนี่ย เฮ้ย เกอหนีแล้วเออนะเฮ้ย เร็ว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  เฮ้ยเกอ เกอเร็วเกอลุก
โดน
เกอลุก เกอหนีเกอหนี
เออ มาใครโดนบ้างใครโดนเกอบ้างอ้าว
ใครโดนเกอบ้างพี่ฟิวไม่โดนเหรอ
ใครโดน
โอ้ย
ยาวโดนไหม
โอ้ต้องเอาไปซัก
โอเค
ขอโทษน้องก่อน
โดนบ้าดีกว่า
เอาขอโทษขอโทษไม่ นี่
ผม
นะโมนะโม
ไม่อยากเป็น
เดี๋ยวสลับกันสลับกัน
เดี๋ยวนะโมก่อนนะโมก่อน
เกอร์บอลนะ
มาโม
เกอร์บอลนะ
รับรอง
เอาของขอเฉยๆพี่โมนั่นแหละโอ้ยปีศาจอะไรจ้ำม่ำจัง
โอเคเข้ามาในวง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  เอาคืนนะเอาคืนนะเตะให้โดนห้ามโดนห้ามเกินหัวเข่าลูก
โอ้เขาตามล่ากันเต็มเลยอะโมเขาตามล่าซอมบี้
โอ้ทำไมเพื่อนรักมากเลย ดู ไปเร็ว เฮ้ยหมออย่าออกนอกวงดิ
โมอย่าออกนอกวงเข้ามา
หมอมา ในวงหมอ วงสี่เหลี่ยมหมอ
โมเข้ามาในวงสี่เหลี่ยม
เร็ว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 เอ้ย
เอาเข้ามาในวง
หมอเข้ามา เออนั่นละหมอดีลูก เออหมอลบดิเอ้ยหมอลบเอ้ยหมอลบ
โดนเท้าโดน
เอ้ยเอาเร็วดิเร็วเร็วดิ เร็วเร็ว เอาแล้วไปเตะของเขาทำไมเรา
เอาเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ป้องกันตัวเองเนาะ
เออ
เออ
โอเค
เอ้
<laughs> อะไรวะขาเจ็บยังยิ้มได้
ลูก โอเคพี่เพชรมา
ใครโดนนโมบ้าง
ไอโดนนะโม
อ้าวใครไม่โดน
ไอไม่โดน
จนปอดแหกแล้ว
อ้าวขอโทษนโมด้วย
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ไทเกอร์โดนไหม ไม่โดนเขาจบ5 ที พี่เพชรมาใส่อุ้ยโทษที
ตอนนี้พี่เพชร
โมนี่
เพชรอยู่ในวงนะพร้อมนะเพชรนะ
เอาไว้
เฮ้ย เฮ้ย กินน้ำไหมไปกินน้ำไหมอย่าให้โมพักไปด้วย
พี่ชาร์ปรัดคอเหรอ
เดี๋ยวพร้อมนะโค้ชเล่นด้วยนะ
โค้ชพร้อมหรือยัง
ถามพี่ไปก่อน
เด็กขา
ยังไปเลยเริ่ม
ในวงในวงในวงเพชรในวง
ไทเกอร์บอลนี่ก็ มานี่ เร็ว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 เพชรอยู่นี่เพชรอยู่นี่เพชรเร็วเร็วเร็วเพชรหนีเพชรหนีเร็ว เร็วเพชรเร็ว เตะเพชรเร็วเตะให้โดนเพชรโอ้ย ไอ้โดนแล้วไอ้
เอ้ย
เพชรเร็วเพชรเร็วเพชรเข้ามา เอ้ยเพชร
ไม่โดน
เร็วหลบเร็วเพชรเร็วเร็วเร็ว
ทำไมไม่รับบอลให้ผม
ไม่เห็นถ่ายวิดีโออยู่
โอเค
เอโต้ยังไม่ได้สั่งเลยทำโทษเลยเหรอ
ไม่โดนเหรอ
เอาใครโดนใครโดนบ้าง ขอโทษเพื่อนด้วยนะ
พี่ฟิวพี่ฟิวพี่ฟิวขอระวังระวังหัวบอล
เขาไม่เอานี่ก็แดงอยู่เลย
ผมไม่เอาทำไมผมเหนื่อยล่ะ
ผมไม่เอาเอโต้โดนลุมแน่โดนเท้าอองลี
มาเร็วเข้ามาเข้ามาเพชรเอาบอลมาเพชรมาบอลลูกมาบอลมาบอลพี่ฟิว
พี่ฟิวพร้อมไหม
ฟิวเข้ามาในวงห้ามออกนอกวงนะถ้าออกนอกวง คนที่เป็นกอซิลล่าโดนทำโทษนะ เราเป็นฮีโร่นะเราเป็นฮีโร่ใครเป็นตัวอะไร
ก็ซิล่าค่ะเด็กนี่ถือปืนมาเลย
ฟิวดูจากสภาพเพื่อนแล้ว
เร็วเร็วเร็ว โน่นนั่นนะไปครับ
เฮ้ยอย่าวิ่งเร็วมองไม่ทัน โอ้ไม่ฟิวหายไปไหนเนี่ย
เร็วเอาดิบอลไหน เอาดิบอลไหนลูก โต้บอลไหน
แล้วเตะบอลทำไม แล้วบอลผมหาย
เอารอบนี้พี่ฟิว สบายชิวๆเลย
โอ้โคตรสบายเลย
เร็วเร็วเอาดิเอ้ยมาเร็วเอาโอเค
โอ้ยจะเตะพอดีเลย
โอเค อย่าออกอย่าออกเข้ามาเข้ามาเอาดิเข้ามาลูก เร็วเร็วเร็วตามน้องตามน้องเร็วตามน้องเร็วเฮ้ย เร็วเร็วตามน้องเออ เร็ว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 
โอ้โหเหมือน
เออเยี่ยมมากเลย เร็วเร็วพี่ฟิวตามน้องดิน้องนู่น
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ย โอเค โอเค ไอ้ตาคือให้เตะโดน กอซิล่าเตะเบาๆเตะเบาๆเนี่ยกอซิล่าอยู่นี่เร็วครับ
แต่ไม่เตะตัวดีไม่ใช่เหรอ
เร็วเร็วเร็วเอ้ย
ไม่ได้เป็นตัวดีไม่ใช่เหรอ
เร็วเร็วเยี่ยมมากเร็วเร็วเร็วเพชรเพชรมาเร็วเอ้ยเร็วกอซิล่านี่ เฮ้ยไม่ใครเตะโดนกอซิล่าเลยนะเฮ้ย เฮ้ยเอ๊บเอ๊บเยี่ยม เย้ เย้
ผมไม่อยากเล่นเกมนี้ตลอดชีวิต
โอเคเยี่ยมมากไม่โดนเลยลุย ไปลุงพิชามเลยลุงพิชามเลยพิชามนู่นน่ะลุงพิชามเลยลุงเลยเพชร เร็ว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  เร็วเอาบอลเร็ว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  เร็วเตะโดน เร็ว เร็วเร็วเร็วมาเร็วไอ้ตัวของนี่ไอ้ตัว เอาไอ้ตัวเอาไอ้ตัว เร็ว เร็วเร็วนี่เร็ว เอาเร็ว เร็วบัว เอาหมดแล้วหมดไปอีกเร็ว
ไม่อยากเล่นเกมนี้ตลอดชีวิตแล้ว
โอเค กินน้ำ